แปลกแต่จริงอีกสักเรื่องไหมครับ
มีอีกเหรอ
ปกติหน่วยงานของรัฐนะ เขาจะหวงแหนอาณาจักรของเขามากๆ
เป็นธรรมดา
เขาจะหวงแหนพื้นที่ของเขามากๆ
เป็นธรรมดา
เช่นจะไปลดหน่วยงานของเขาเขาสู้ตาย
ค่ะ
เช่นจะไปลดคนของเขาเขาก็สู้ตาย
ค่ะ
เช่นจะไปลดงบประมาณของเขาเขาก็สู้ตาย
แน่นอน
แต่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครยุคชัชชาติ
อ้าว
ล่าสุดกทมยุคผู้ว่าชัชชาติ
ค่ะ
เท่มาก
ทำไมคะ
ประกาศ จะทิ้งรถไฟฟ้าสายสีทอง รถไฟฟ้าสายสีทองมันเป็นสายย่อย
ค่ะ
แยกจากสายหลักก็คือสายสีเขียวสาย BTS
ใช่ค่ะ
คืองี้
เส้นทางคุณ
สายสีเขียวของ BTS เนี่ยมันข้ามเจ้าพระยาไปฝั่งธนด้วยใช่ไหม
ใช่
ในจังหวะที่ข้ามเจ้าพระยาไปถึงฝั่งธนมีอยู่ช่วงหนึ่งจะมีสายแยกเป็นสายสั้นๆประมาณสักโลเศษ
ค่ะ ค่ะ 1.8 กิโลเมตร
1.8 กิโล
ช่วงกรุงธนบุรีไปคลองสาน
จากสถานีกรุงธนของ BTS สายสีเขียว
ใช่ค่ะ
แยกไปที่ปากซอยไอคอนสยาม
ค่ะ
1.8 กิโล
ค่ะ
เรียกมันว่ารถไฟฟ้าสายสีทอง
ค่ะ
ปรากฏว่า ผู้ว่าชัชชาติ จะเทจะไม่ทำจะไม่เอาประกาศโละให้กระทรวงคมนาคมช่วยรับไปบริหารจัดการที
ทำไมใจดีอ่ะหรือมีเหตุอะไรคะ
ขาดทุน
อ๋อเดินรถแล้วขาดทุนทุกวันถ้าอยู่ต่อก็ยิ่งขาดทุนเพราะนั้นยกให้เขาไป
ขาดทุน เดือนละ12
เยอะไหม
ล้าน 6
โอ้ต่อเดือนนะ
ต่อเดือน
ปีนึงอ่ะ
ไอ้ช่วงสั้นๆเนี่ย
120 กว่าล้านอ่ะ
1.8 กิโลจากสถานีกรุงธนสายสีเขียว แยกต่อมาถึงปากซอยไอคอนสยาม
ค่ะ
ขาดทุนเดือนละ 12.6 ล้านบาท
โอ้
ไอ้เส้นเนี้ย เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วกทม ยุคบิ๊กวิน ก็โยนให้กรุงเทพธนาคม หรือ KT
ค่ะ
บริษัท จำบังของกทมนั่นแหละ
อืม
รับไปบริหารจัดการในการเดินรถปรากฏว่ากรุงเทพธนาคม KT
ไม่ได้เดินรถเอง
บริษัทจำบังของกทมก็ไม่ได้ทำเอง
จ้าง
รับสิทธิ์จากกทมก็ไปทำสัญญาจ้าง BTS เดินรถแทน
ค่ะ
คนที่ขาดทุนก็คือกทม เจ้าของรถไฟฟ้าสายสีทอง
ใช่
กรุงเทพธนาคมเขาไม่ขาดทุนด้วย
อืม
และ BTS เขาก็ไม่ขาดทุนด้วย
อ้าวเขาถูกว่าจ้างให้มาเดินรถไง
แน่นอนไม่มีใครคิดค่าจ้าง
ก็ต้องจ่ายตังค์เขาอะ ขาดทุนติดลบ
ในอัตราที่มันขาดทุนถูกไหมฮะ
แน่นอน
กทมขาดทุนกับเส้นเนี้ย 1.8 กิโลเนี่ย เฉลี่ยเดือนละ 12.6 ล้าน
อืม
สัญญาที่ผูกกับกรุงเทพธนาคมแล้วกรุงเทพธนาคมไปผูกกับ BTS ยาวมากนะ30 ปี
จ้างเดินรถใช่ไหมอ๋อจ้าง BTS เดินรถ 30 ปี
30 ปี
ช่วงนี้ใช่ไหมกรุงธนคลองสาน
30 ปี yes sir แต่จริงประเทศ คือปกติหน่วยงานของรัฐเขาจะหวงแหนอาณาจักรหวงแหนพื้นที่หวงแหนงบ หวงแหนคนของเขามากๆจะไปแตะจะไปรถเขาสู้ตาย แต่กทมยุคชัชชาติ จะเทไม่เอาละรถไฟฟ้าสายสีทอง กระทรวงคมนาคม
มารับไปไหม
รับไปจัดการทีเบื้องหลังก็คือมันขาดทุนทุกเดือน
โห12 ล้าน 6ไม่น้อยนะต่อเดือนนะไม่ใช่ต่อปีนะต่อเดือน
ด้วยความเคารพ ผู้ว่าชัชชาติ ผู้ว่าครับผู้ว่าแก้ปัญหาของผู้ว่าง่ายจังอะไรขาดทุนโยนออก
เอ๊ะเดิมเขาจะยกสีเขียวให้ด้วยนะตอนแรกๆเนี่ย ยกให้รฟม.ไปเลย
และตอนหาเสียงประกาศไว้อย่างไร
เดี๋ยวไปเปิดก่อนนะมันเยอะ
โอเคพอละ